นะ ก็รอเวลาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เร็วสิ เดี๋ยวของฉันมันเล่นไม่ได้นะ หากจะเปลี่ยนเพลงก็เปลี่ยนได้ตรง music เลยนะ เราเปลี่ยนไว้แล้วนะคะ ค่ะ เราเปลี่ยนไว้นะที่นี้แล้วนะ เนี่ยค่ะ เราเปลี่ยนแล้ว อันนี้นะคะ ธรรมดาก็กดจี้กด กดไว้นะคะ แต่นี้ถ้าสมมติเป็นแบบเป็นเส้นนะคะ ให้เรากดจี้ไว้นะคะ เราเล่นเป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อใครจะไปเล่นก็แล้วแต่ ก็เราจะปล่อยให้มันตายไปแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็กดออกก่อน ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย